ก็สวัสดีนะคะทุกคนพบกับช่องเชียร์ Channel วันนี้เราไม่ได้อะไร ว่าง เราจะ อีหมา นี่ เดี๋ยวให้ดู ทำไมมันสั่นๆแผลบๆพับๆเงี้ยวะ ทำไมกล้องมันเป็นแบบเนี้ยโอ๊ย หมามันเหยียบดิ ตอนนี้เราอยู่ ทางวัด อืม หน้าเราใหญ่มากเลย วันนี้เราจะ ไม่ได้อะไรนะ เราจะเล่าว่าวันนี้เราไปไหนบ้าง วันเนี้ยตอนเช้าตื่นมาปุ๊บ เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ปกติเลย แล้วก็เพื่อนมา อืมเพื่อนมาตอน เก้าโมงแล้วตื่นหกโมง ตอนนี้เราแวงรถมามาก แล้วก็เพื่อนก็พาไป เก็บขวด ที่โรงเรียนเดินไปเลยนะทุกคน โรงเรียนใกล้มาก เราก็แบบ อะไรเราไม่รู้เรื่องนะ เราก็เดินไปเป็นเพื่อนเพื่อนอะยืมแว่นแล้วก็ ใส่เหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยนะทุกคน แล้ว พอ เดินกลับไปถึงบ้านเพื่อนก็ เล่นแบบ เล่นเหมือนแบบกีฬาสี อุ๊ย คนมองแปลกว่ะ เพื่อนพาเล่นแบบกีฬาสีเราก็เล่น แต่ว่าพอเราเล่นเนี่ยเราก็เหนื่อยไง แต่น้องของเพื่อนเนี่ยน้องแท้ๆเลยอะ ไม่เล่นก็เลยไม่ได้เล่นเลยก็ไปทำของกิน พอกินเสร็จดูหนังแป๊บๆก็ด่ากับ น้องของเพื่อนนะ แล้วยายของเพื่อนอะ เป็นบ้าเลยก็ไม่รู้ เราขอไม่เอ่ยชื่อนะ พอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็กลับมา อัปโหลดอะไรนั่นแหละ อัปโหลดคลิปเนี่ยแหละ จะอัปโหลดคลิป แล้วเราเนี่ย ก็งงมาก ว่า ทำไมเราโหลดเยอะจัง เยอะมาก ก็คือเยอะสุดๆเลยนะทุกคน สำหรับคลิป ของเราเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย